เป็นไงลูกเหนื่อยไหม
มันต้องเหนื่อยแหละ
วันแรกนะทนสู้ๆนะ สามโมโตเท่านั้น ขอหนึ่งในสามนะคะลูก โอเคนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวพ่อให้รางวัลใหญ่นะคะ
เกตนี้เลย
แปดโมงแล้วนะอ่าลงแล้วครับลงละ ลงวอร์มละแข่งจริงเก้าโมงครึ่ง วอร์มหลายรอบแล้วลูก เดี๋ยวพามาดูสนามกัน อลังการเยอะ เติมไหม ได้ได้อยู่ได้อยู่ จะเก้าโมงครึ่งแล้วนะจะได้ลงแข่งแล้วลูกนะ เป็นกำลังใจให้นาด้วยนะครับทุกคน นาอยู่ ลายสามสู้ๆแล้วลูกนะ ดีไหมดีไหม
เล่นอยู่ที่บ้านอยู่พี่ แต่เขาปั่นสองล้อแล้ว
นะหนึ่งสองสี่
ไอ้ล้อสิบสอง
ดูดิดูดิ
เราไป ไปแล้ว ไม่ดูว่าเขาจะเอานี่นะ
เร็วเร็วอีก เร็วเร็วเร็วหลังมาเร็ว
เร็วตัดเลยตัดเข้าไปตัดเข้าไป
ทนได้นะ เร็วไปหน่อยโอ้ย เร็วเท่าไหร่ ตัดยาว ขึ้นให้ได้เนี่ย โอ้นะ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ เอ้าเกสไปโดนแซงตอนไหนวะเนี่ย อ่ะโมโตสองแล้วนะลูกเมื่อกี้ได้ที่สี่ รอบนี้ลูกสัญญาจะทำให้มันดี ขอสองขอสามบ้าง หนึ่งไม่ได้ก็ช่างมัน ทำให้ได้เหมือนที่พูดนะนานะ
ต่อต่อไปนี้ที่สองสิบสามสิบสี่ปีหญิงนะครับ
ก็ไม่ว่านะแต่ขอทำให้มันได้จะเปลี่ยนอะไร ได้ลายดีแล้วเมื่อกี้ก็
พร้อมนะครับ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่ง
นาแล้วปันปันปัน หนึ่งเวลาไม่ดีเท่าไหร่วะ
ต่อไปรุ่นสี่ถึงห้าปีชาย
เออ
สี่ถึงห้าปีชาย
รู้ใช่ไหมว่าลายไหนน่ะ เอ้ยยังดีอยู่ลูกยังดีอยู่
หมายเลข
โดนเบียดนะ อย่าปีนสูงอย่าปีนสูง
เออ หมายเลขหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหก
ดีลูกดีดี ดีจี้ไว้จี้ไว้
หนึ่งห้าหกครับมาไหม
จี้ไว้จี้ไว้
โคราช มาครับมารอตรงนี้เลย หนึ่งห้าหกมาครับ
ทนไว้ทนไว้ทนไว้
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นะเปลี่ยนลาย
หนึ่งสองสองครับหนึ่งสองสอง
เอาเอาเอา
หนึ่งสองสองมาไหมยกมือด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
มาเลยครับมาอย่างนี้เลย
ได้ไหมได้ไหม
เอาเอาเอารถไปก่อนครับเอารถไปก่อน
อย่ายอมอย่ายอม
เอา หนูเอาลูกเข้าไปก่อนลูก
ทนเหนื่อยทนเหนื่อยทนเหนื่อย
ไปนู่นเลยหาหนูก่อนเลย หนึ่งสองหนึ่งครับหนึ่งสองหนึ่ง
ทนไว้เอ้ย
หนึ่งสองหนึ่งยกมือด้วย
เก่งเว้ย
หนึ่งสองหนึ่งครับ
เออเราไว้เราไว้ เยี่ยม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 
อ่าไปเลยครับ
โหเมื่อกี้แม่งสุดยอดเลยลูก
หนึ่งสี่เก้ามาไหมโอเค
มาตัวหนึ่งได้ที่สี่
หนึ่งห้าศูนย์ครับ
โดนพ่อดูนิดเดียว
หนึ่งห้าศูนย์โอเคครับไปเลยครับไปหากรรมการเสื้อสีชมพูเลย
จัดให้พ่ออย่างสวยงามเลย จีนดับสองสามได้อ่ะ โมตัวสามนะลูกนะ เอาให้ดี
ตัวแล้วนะครับมือตัวสาม
วางลายให้ได้นะ
ต่อไปสิบสามปีหญิงนี้ที่หนึ่ง สิบหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดมารอ
เข้าในเข้าในกัน
หนึ่งสี่ศูนย์แปดครับ
เข้าในเข้าในก่อน
หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า ออกมารอเลยลูก
เฮ้ยนะดีว่ะลูก
หนึ่งสี่ศูนย์หก
ที่สามอยู่
หนึ่งสี่ศูนย์ห้า
เบียดให้ได้เบียดให้ได้
ไปลูกไปเลย ต่อไปที่ที่สองหนึ่งสี่หนึ่งหก ไป ผมยังไม่เรียกครับ ยังไม่เรียกนะครับ ยังไม่เรียกนะครับ ผมเรียกผู้หญิงอยู่ครับ
นาบังไว้
หนึ่งสี่หนึ่งหกครับไปยัง
ชิบหาย
มาเลยครับ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเรานี่ลูก
ทนเหนื่อยให้ได้ไหม
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดครับ
ไประเบิดตรงที่บอกนั้นนะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่
ไหวไหม จะระเบิดไหม
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เออระเบิดมาถูกแล้ว
สี่เพซิ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสามโอเคไป
จี้ให้ได้จี้ให้ได้จี้ก่อน
หาน้ำหมูเลย
จี้ก่อนจี้ก่อน จี้ก่อน
ต่อไป
เฮ้ยรอบนี้มันดีว่ะ
สิบห้าสิบหกปีหญิง หนึ่งห้าหนึ่งสอง
นะ
หนึ่งห้าหนึ่งสอง
อุ้ย
หนึ่งห้าหนึ่งสองฟิลิปแมน
สู้ด้วย
นาเย็บนะ
เหยียด
ยังไม่ได้ เออยังยังยังเหยียดไม่ได้
เหยียดไม่ได้ โอ้ยนายยังเล่นได้เหรอลูกอดทนสูงมากเลย ปากเขียวหมดแล้ว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่เล่นไม่เล่น
มันเย็นไม่ได้เล่นหรอก
เอาน้ำแข็งหยิบขึ้นมา
พอแล้วน้ำแข็ง
หยิบไว้หยิบไว้ถูคอถูคอ ถูคอเออ ไม่เล่นไม่เล่นอยู่เฉยๆมันจะสั่น อย่าอมนะน้ำแข็งนะถือไว้เฉย
จะบอกว่าจะเมาแล้วนี่ต้องหนีมานี่เลยเมาไปเรียบร้อย
ต่อไปครับรุ่นเยาวชนหญิงอายุสิบสองเอ่อสิบเอ็ดสิบสองปีหญิงนะครับ
วันแข่งนาต้องทำเต็มที่ขอที่หนึ่งนะลูกนะมั่นใจด้วยนะ
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งครับมาหนึ่งสาม
นาจะลงแล้วนะ พอตื่นเต้นน่าดูเลยว่ะโอ้ยลูก ออกตัวช้าป่ะวะ
หนึ่งสองหนึ่งช่องสี่
ว่าแล้ว
ต่อไปหนึ่งสองสอง
ได้ลายไม่ดีหรือเปล่าลูก
หนึ่งสองสองครับช่องอะไรเอ่ย
นะ ไม่เงย ปากพี่น้อง
หนึ่งสองสองช่องหก
ไม่เห็น
ต่อไปหนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง
อันนา เร็วกว่านี้
ช่องอะไรดีครับ ช่องห้านะ
เร็วกว่านี้
หนึ่งหนึ่งสามครับ
จ่อไว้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 
ช่องแปด
ยัง จ่อไว้
ต่อไปหกปีชายครับ
แต่แบบนี้ไม่น่าจะได้วะ
หนึ่งสี่สองครับหนึ่งสี่สองช่องอะไรครับช่องหนึ่ง
มันตื่นเต้นหรือเปล่าลูก
หนึ่งสี่ศูนย์เดี๋ยวนะนี่อันใหม่ช่องหนึ่งนะน้องหนู
โอ้เตเนี่ยว่าแล้ว
หนึ่งสี่ศูนย์
อันนา
สาม
นาเร็วกว่านี้หน่อย
หนึ่งสามแปดช่อง หนึ่งสามแล้ว
ออกโค้งอย่าลืมปั่น
สี่สี่ หนึ่งสามแปดช่องสี่
ตัดขึ้นมา เร็วนะ
สามศูนย์ช่องสองครับเชิญครับ
ขอเร็ว ปั่นด้วย จะมาเบียดกันอีกโอ้
รุ่นเจ็ดปีชายครับหนึ่งห้าศูนย์ครับ หนึ่งห้าศูนย์ช่องอะไรเอ่ย
Let me see.